สร้างชีวิตใหม่ให้ผู้ Bye Bye เอช ไอ วี นี่คือผลงานที่ต่อเนื่องมาจากนวัตกรรมที่เป็นฝีมือคนไทยจากนักวิจัยไทยของเรานะครับที่สามารถสร้างระบบภูมิคุ้มกันบำบัดและนำไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยที่เคยมารับการปรึกษาติดทั้งเชื้อ เอช ไอ วีแถมเป็นมะเร็งด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โหอาจารย์เล่าเคสนี้หน่อยน่าจะหนักมาก
ครับ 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 ก่อนที่เล่าตรงนั้นผมอยากจะเสริมกับคุณดินกับคุณวิวนะครับ
อ่าครับ
ตั้งแต่เข้ามาเป็นผู้ที่ที่ปรึกษา Bye Bye เอช ไอ วี
ครับ
เขาได้ช่วยคนให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะ
อืม
อืม
ได้ช่วยคนที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้วสองสามคน
โอ้ โอ้โห
นะครับด้วยความที่เขาเข้าใจทุกข์ของคนเหล่านี้
ครับ คือเขาประสบมาก่อน
ซึ่งผมเองและคุณแอนคงจะทำไม่ได้เพราะไม่มีความอดทนนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำแล้วเราก็หวังว่าจะทำอย่างนี้กับทุกๆคนที่เขา
อืม
Bye Bye เอช ไอ วี แล้วแล้วอยากจะมีชีวิตใหม่นะครับผมก็พร้อมที่จะทำให้เขามีชีวิตใหม่ขึ้นมาด้วยวิธีการที่
ค่ะ อืม
สามารถทำอะไรเลี้ยงชีพได้นะครับโอเค
อืม
ทีนี้ที่คุณบอลเกริ่นถึงเราไม่เพียงแต่ช่วยคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เท่านั้น
ครับ
ก็มีรายอยู่รายหนึ่งซึ่งติดเชื้อ เอช ไอ วี มา ยี่สิบแปด ปี
อืม
แล้วก็ใช้ยาต้านไวรัสแล้วก็ภูมิคุ้มกันตกไปจนกระทั่งว่าเป็นมะเร็ง
อืม
อืม
แล้วก็เป็นมะเร็งที่สมองด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลามไปที่ช่องท้องและกระดูกสันหลังดูภาพทางซ้ายมือนะฮะนี่คือภาพการผ่าตัดสมองนะครับหลังผ่าตัดสมองหมอบอกว่ามีชีวิตอยู่รอดได้แค่สามเดือนถึงหกเดือนแล้วก็นอนติด
อืม
อืม
เตียงแน่ไม่ต้องพูดถึงว่าจะขึ้นมานั่งด้วย
อ๋อ
หลังจากที่คุณแม่เขาได้เสิร์ชแล้วก็เจอของเราแล้วก็เอาไปให้ใครใช้นะครับ
ครับ
แปดเดือนก็ขับรถได้นะครับจากที่บอกว่าเดินไม่ได้นี่คือภาพที่เขามาเดินให้เราดูปัจจุบันเนี่ยคุณภาพชีวิตเป็นปกติมาแล้วเป็นเวลาแปดปีนะครับก็ทำมาหาเลี้ยงชีพเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ช่วยครอบครัวได้นะครับแปดปีจะไม่รู้เลยว่าเขาเคยเป็นมะเร็งมาก่อน
เออ
ฮะ
ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าเขาเคยติดเชื้อ เอช ไอ วี จนกระทั่ง ซี ดี โฟร์ เกือบจะหมดนะครับ
อืม
มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นปัจจุบันนี้ก็ได้หยุดใช้ยาต้านไวรัสหมดแล้วด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ครับมันถือว่าคุณภาพชีวิตเธอปกติสมบูรณ์
โอ้
อืม
นะครับ
โหยาวนาน
โอกาสที่จะติดเชื้อ เอช ไอ วี กลับไปไม่มีแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อืมเพราะ
มะเร็งก็อยู่ภายใต้การควบคุม
อืม
เพราะเราสร้าง Killer T Cell มาควบคุมตรงนั้น Bye Bye เอช ไอ วี ด้วยนวัตกรรมนวัตกรรมแห่งชาติไทย
โอ
นะครับ
ค่ะ
้
ก็เอาความภาคภูมิใจของคนไทยเข้ามาใส่ในตรงนี้แล้วก็
อืม
Bye Bye เอช ไอ วี ให้บริการกับคนไทยและคนทั่วโลกเป็นครั้งแรกของโลกซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี้เกิดมาผมก็มีความภาคภูมิใจตรงนี้ครับ
สนใจปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่